สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายแหววค่ะ มื้อนี้มียายแหววไม่เกี่ยวเขาตามเคยล่ะกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เทียบแล้วสินำเสนอ อ่าให้พี่น้องได้รับชม เรื่องข้าว พันธุ์อีเตี้ย กับพันธุ์กขอ ข้าวเหนียวพันธุ์กขอหก แม่นบ่
แตกต่างกันหม้องใด
มันแตกต่างกันจังใดยายแหววก็สิให้ตาเทียบ ไปบรรยายให้พี่น้องเกษตรกร ฟังว่าความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นี้มันเป็นจังใด ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ตาเทียบสิมานำเสนอ เรื่องสายพันธุ์ข้าว ระหว่างข้าวกขหกกับข้าวอีเตี้ยมันแตกต่างกันหม้องใดครับ ครับนี่คือข้าวกขหกครับ ข้าวกขหก ความแตกต่างของมันนี่บ่คือมันสิสูงครับ ลำต้นสูง แล้วก็สิล้มครับ นี่คือข้าวกขหกครับ สูง ยาว แล้วก็สิล้ม ผลผลิตของข้าวกขหก ก็สิบ่ส่ำข้าวอีเตี้ยดอกครับ ผมทดลองมาแล้วปีหนึ่ง แต่ว่าฮวงก็ พอปานกันครับก็ฮวงดีฮวงใหญ่อยู่แต่ว่าการเฮ็ดของมันนี่ ผลผลิตของมันนี่สู้ข้าวอีเตี้ยบ่ได้ครับ แล้วก็ข้าวกขหกของเรานี่ เวลาเราเก็บเกี่ยวไปแล้วเราไปสีไปนึ่งนี่ สิมีกลิ่นหอม เวลาเราไปกิน เรายำแต่ข้าวเปล่าๆยำบดให้ละเอียดนี่ แล้วก็สิมีรสหวาน บ่คือข้าวอีเตี้ย ครับข้าวกขหกของเรานี่ก็เป็นจั่งซี้แหละครับนี่ ลักษณะของมัน ผลผลิตของข้าวกขหก กับข้าวอีเตี้ยแตกต่างกันหลายเดะครับ ไร่ต่อไร่นี่สิสู้ข้าวอีเตี้ยบ่ได้ครับผลผลิตของมัน ข้าวกขหกของเรานี่ อย่างงาม เวลาเราเก็บเกี่ยวแล้วก็สิอยู่ได้อยู่ประมาณ ห้าร้อยกิโลต่อไร่นี่แหละครับห้าร้อยหรือหกร้อยกิโลต่อไร่ ผลผลิตของมัน เพราะว่าเหลียวเบิ่งฮวงแล้วก็ฮวงดีอยู่เดะครับแต่ว่าหากเป็นหยังคือบ่ได้หลายส่ำข้าวอีเตี้ย ข้าวกขหกของเฮานี่ มันสิมีน้ำตาลนะครับ น้ำตาลในข้าว เวลาเฮากินนี่มันสิหวานนะครับ บ่คือข้าวอีเตี้ยข้าวอีเตี้ยนี่สิสิบ่มีรสหวานเลยครับ กินนี่ก็สิ ยำซื่อๆแต่ว่าก็นุ่มอ่อนดี แต่ว่าสิบ่มีรสหวานข้าวอีเตี้ยนี่ ข้าวกขหกของเฮานี่คันมันยาวมัน นี่มันก็สิล้มครับ เวลาเก็บเกี่ยวนี่เฮาเกี่ยวนี่ เฮาก็สิเกี่ยวยาก เกี่ยวลำบากเพราะว่ามันล้มเฮาได้ก้มอยู่ตลอด ที่ว่าผลผลิตแตกต่างกันนี่เป็นหยังผมยังใส่ข้าวกขหก คือว่าผมนี่ สิมักกลิ่นหอมมันจักหน่อยเพราะว่าเวลาเฮาไปนึ่งเนี่ยมันสิมีกลิ่นหอมในข้าวข้าวกขหก บ่คือข้าวอีเตี้ยข้าวอีเตี้ยสิบ่มีกลิ่นหอม นี่ครับข้าวกขหกมันสิล้มจังซี่แหละครับนี่ เพราะว่าลำต้นมันสูง มันก็เลยล้ม เป็นหยังผลผมยังใส่ข้าวกขหก ผลผลิตมันแตกต่างกัน ผมใส่ย้อนว่าเอาควบกลิ่นหอมของมันครับ เอาไปผสมผสานกันครับข้าวอีเตี้ยของเฮา เวลาเฮามานึ่งมาสีกินสี มานึ่งแล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมออกมา ถ้าเฮาใส่แต่ข้าวอีเตี้ยมันสิบ่มีกลิ่นหอมเลยครับเอาแต่ข้าวอีเตี้ยไปนี่ กลิ่นหอมสิบ่มี จังว่าผมเลยใส่ทั้งสองสายพันธุ์ เวลาเกี่ยวก็ไปผสมผสานกันครับ ข้าวกขหกนี่ก็ยังบ่ได้สุกดีดอกครับยังเขียวแน่อยู่ อีกประมาณคาดว่าจักอาทิตย์หนึ่งก็สิพอเกี่ยว ครับ นี่ล่ะข้อแตกต่างของกขหกกับข้าวอีเตี้ยครับ ครับ ผมบาดนี้ผมสิพาไปเบิ่งข้าวอีเตี้ยครับ ว่าลักษณะของมันเป็นจั่งใด ลำต้นเป็นจั่งใด นี่คือข้าวกขหกเฮาครับ บาดนี้ไปเบิ่งข้าวอีเตี้ยเลยครับ ครับ นี่คือข้าวอีเตี้ยบัดครับ ลักษณะของมัน ที่ต้นต่ำ ฮวงก็ดีคือกันครับฮวง ฮวงใหญ่ ดีคือกันครับลักษณะเม็ดข้าวนี่คือกันเลยครับกับข้าวกขหก ของเฮา เม็ดของข้าวอีเตี้ย ลำต้นแข็งแรง ต้นต่ำ บ่ล้มครับ เกี่ยวนี่ก็สิเอารถเกี่ยว เพราะว่าคนเกี่ยวนี่มันเกี่ยวยากครับ เพราะว่ามันเข้าต่ำ เฮาได้ก้ม มันเกี่ยวยาก ผิดกันอยู่เด้ครับ กับข้าวกขหก ถึงมันสิหนาก็ฮวงดีครับ จั่งว่าผลผลิตมันได้หลายกว่ากันครับ ผมลองมาแล้ว ปี ปีที่ผ่านมา ไร่ต่อไร่นี่สู้ข้าวอีเตี้ยบ่ได้ครับ ปริมาณผลผลิตของมัน ถ้าข้าว กขหก ได้ห้าร้อยหรือหกร้อยกิโลกรัมต่อไร่นี่ ข้าวอีเตี้ยเราสิได้เจ็ดถึงแปดร้อยต่อไร่ครับ ผลผลิตของมันแตกต่างกันหลายเด้ครับ แต่ว่าข้าวอีเตี้ยนี่ ชื่อพันธุ์ข้าวที่แท้จริง สายของพันธุ์ของมันนี่จักว่าข้าวอีหยัง เขาเอิ้นข้าวอีหยังครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดรับชมแล้ว ถ้าฮู้สายพันธุ์ข้าวก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับ เด้อ ว่ามันเป็นข้าวอีหยัง สายพันธุ์ใด คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เด้อครับ เด้อว่าข้าวอีหยัง แต่บ้านผมเอิ้นแต่ข้าวอีเตี้ยอีเตี้ย ถ้าเอิ้นข้าวอีเตี้ยก็เอิ้นแต่ข้าวอีเตี้ยแหละครับ แต่ว่าสายพันธุ์อีหยังบุ ลักษณะของมันนี่สิคือข้าวนาปังเลยครับ ต้นเตี้ย ต้นต่ำ นี่แหละครับ ความแตกต่างของมัน ข้าวหมู่นี้สิบ่มีกลิ่นหอม แล้วก็สิบ่มีน้ำตาล บ่มีรสหวานครับ แต่ว่าผลผลิตดี ทางบ้านพี่น้องมีบ่น้อครับ เขาพันธุ์ข้าวอีเตี้ยนี่ แต่ว่าบ้านผมเขตหนองพอกนี่ เขาเอิ้นแต่สำหรับข้าวอีเตี้ยนี่ก็พอเกี่ยวแล้วล่ะครับ แต่ว่าผมก็สิบ่ได้เกี่ยวดอก เพราะว่ารอข้าว กขหกสุกพอเกี่ยวก่อนจั่งสิมาเกี่ยวครับ เกี่ยวพร้อมกันเลยแหละครับ คันสิเอาคนเกี่ยว มันก็เกี่ยวยาก มันเตี้ยมันต่ำ ข้าวกขหกเขาก็สิล้ม ถึงเวลาเกี่ยวก็ล้มเบิด ก็เกี่ยวยากเกี่ยวลำบาก จั่งว่าปีนี้ผมสิเอารถเกี่ยว รอท่าแต่รถเกี่ยวล่ะครับ เทิงท่าข้าวกขหกให้สุก ก็นี่ ผมจั่งสิเอารถมาเกี่ยว นี่แหละครับ ความแตกต่างของข้าวกขหกกับข้าวอีเตี้ย คลิปมื้อนี้ระหว่างข้าวอีเตี้ยกับข้าวกขหกมันแตกต่างกันหม้องใดกะผมได้นำเสนอไปแล้วเด้อครับเด้อ